สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องใบบัวช้างครอบครัวนะคะ วันนี้เราก็มาอัปเดตนะคะ ต้นสับปะรดนะคะ จากคุณแม่ใหม่นะคะ วันนี้วันที่ 19 นะคะเนาะท่านเมตตานะคะ ให้น้องช้างมาอีกหนึ่งคันรถนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ลงเป็นบ้านหลังแรกนะคะ น้องกะละแมนะคะเนาะตอนนี้ก็ได้อยู่บ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ก็พ่อควานกำลังรวมใจกันลงต้นสับปะรดนะคะ
มาทะลุลอด
นี่ก็จุดที่สองนะคะช่อบ้านน้องประกายแก้วใบเฟิร์นนะคะเนาะ
เออมา
เจ้าภาพอยู่ฝั่งนี้นะคะ
กันมาแล้วให้ท่วง
ก็ช่วงนี้ก็พายุเข้าด้วยนะคะฝนตกทุกวันเลยนะคะ
ดีสนใจ นี่เนาะ นะ
จุดที่สามนะคะพ่อใหญ่นะคะสีดอคำแสนนะคะ เป็นบ้านหลังที่สามแล้วนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆกันนะคะ กับประกายแก้วนะคะเนาะหันหน้ามาก็เจอกันนะคะเนาะ อันนี้ก็เป็นจุดที่สามของพ่อใหญ่นะคะ ตอนนี้ลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่องที่สามจ้าคำเมืองนะคะ ก็กล้องไม่ควานนะคะ ออกจะเบลอๆหน่อยนะคะ ก็โดยปกตินะคะ อาหารช้างก็จะมีต้นหญ้าเนเปียนะคะ เสริมกับต้นสับปะรดนะคะ อาหารหลักของน้องช้างนะคะ นี่ตอนนี้พ่อพลายนะคะ เริ่มตกมันแล้วเนาะงานสวยมากๆนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่ใหม่มากๆนะคะ ที่ท่านเมตตานะคะต้นสับปะรดนะคะ ให้กับน้องช้างนะคะ ในหมู่บ้านของเรานะคะ ได้รับประทานนะคะ จุดที่สามแล้วนะคะ หนึ่งสองสามสี่จุดที่สี่นะคะ จุดที่ห้าค่ะ บ้านน้องฝ้ายนะคะ กับบ้านน้องเย็นนะคะ ซอยนี้ซอยปรับเซียนนะคะ คุณตาท่านเซียนมากนะคะ เข้าซอยเล็กๆได้
เอ้าทุกครั้งเอาให้ไปถอยไปลงนี่
ก็นวัตนนท์ดี และไอ้มูจิบื้นถึง
ที่บุญกูว่าบางทีก็
วางเคลียร์ปกตนนท์ได้
เอออะไร
ได้กินเป็น
เอาไว้นั่นแหละก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกัน
อ๋อตอนนี้นะคะพ่อควานกำลังพักทานน้ำกันนะคะเนาะยกแรก ก็ตอนนี้นะคะกำลังลงเสบียงนะคะ ของพี่ไฟกับพี่เย็นนะคะสองสาวนะคะ
ยังอย่างเลย
โอ้กินทุกคนเลย
ก็ทีมควานนะคะ เติมพลังไปบ้างแล้ว ก็จะมีน้ำนะคะ จากร้านเจ๊แมวนะคะ มาเติมพลังนะคะเนาะ มีกองเชียร์นะคะ มาเชียร์ด้วย กองเชียร์ ก็บ้านสุดท้ายนะคะ ยังไม่ได้ออกจากบ้านเลยนะคะ ยังไม่ได้กวาดที่นอนให้เลยนะคะ
ส่งข่าวไปอาราจารแล้วบอ
อาราจาเรื่อยๆ ก็ได้จูดิงโบอันจังกัน แต่เยะ หลังสุดท้ายแล้วนะคะ
หลังสุดท้ายและท้ายสุด
กินเลย โอ้ย แต่ปล่อยมือ โอ้ย เอาหมูไอ มีร่มมะม่วงนะคะ ให้นั่งนะคะ ก็โอเคหน่อย